นี่มากๆมีแป้งกรอบๆอ้าว อร่อย อร่อย ไม่กลิ่นเนยอ่ะ อันนี้ดี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับรายการ Hey Day อีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยมาพาทุกคนมาอยู่ที่ร้าน Kispcafe Bake House Cafe and Art Gallery นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ จุดเด่นนะคะก็คือ ครัวซองที่นี่แบบคุณภาพดีมาก แล้วมันไม่ธรรมดาตรงที่ว่าร้านนี้นะคะ เชฟเนี่ยเขาไปเรียนทำขนมฝรั่งเศสจากเชฟดังระดับโลกเลยทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้นะคะว่ามีใครบ้าง2คนเลย แล้วเขาอ่ะก็มาเปิดเป็นคาเฟ่ครัวซองที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่มีจุดถ่ายรูป มีครัวซองที่อบสดทุกวันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะเขาอ่ะยังมีร้านขนมฝรั่งเศสอยู่อีกที่หนึ่งชื่อสารุดานะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปให้ว่าเป็นยังไงนะคะ เป็นขนมฝรั่งเศสแบบปราณีตมากๆ ตามไปได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิว Kispcafe ซึ่งเจ้าของร้านชื่อคุณจำกับคุณพลอยชิดจันทร์ที่เป็นหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งคุณพลอยชิดจันทร์ก็เคยมารีวิวที่นี่เหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเด็ดแค่ไหน แต่ทุกคนต้องมาเชื่อเรา ถ้าทุกคนเห็นข้างในอ่ะ บอกเลยว่าต้องมา นี่ทุกคน อันนี้ก็คือ6ครัวซองที่เขานำมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าเมนูไหนเป็นยังไงบ้าง อันนี้อันแรกที่เป็นครัวซอง plain ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ากรอบแค่ไหน เสียงจาก ASMR นี่นุ่มมาก มีแป้งกรอบๆขนมปังยืดสุดๆ กรอบจริง อร่อย อร่อย ไม่กลิ่นเนยอ่ะ อันนี้ดี ถึงแบบมันจะทำไม่ได้แต่คือ ดีมาก ครัวซองช็อกโกแลต จะเห็นว่ามันมีไส้ช็อกโกแลตแอบทะลักนิดนึง ถ้าจะตัดให้ดูไส้ เดี๋ยวตัดตรงกลางเลย เฮ้ยแต่กรอบจริง มันอาจจะตัดไม่สวยนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนดูไส้ข้างใน หมุนให้ดู นี่ ไส้ช็อกโกแลตเขา เห็นว่าไส้ช็อกโกแลตมันจะเยิ้มๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามา กินดีกว่า
ทำไม่หมดโอเคกันอ้าว เฮ้ย บอกว่าไงเดี๋ยวคือช็อกโกแลตมันหอมอะแล้วมันเหมือนกลิ่นส้มนิดนึงปะ ขออีกรอบนะ คืออันเนี้ยร้านทั่วไปเขาอาจจะใส่เป็นเหมือนแบบช็อกโกแลตเฮอร์ชี่หรือนูเทลล่าใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเราบอกเลยว่ามันต่างเราทุกคนต้องลองจริงอร่อย ต่อไป Milky Way
นมฮอกไกโด
นมฮอกไกโดก็คือมันจะเป็นเหมือนช็อกโกแลตป่ะหรือมันไม่เหมือน
คือเขาจะเหมือนกับฉีดนมฮอกไกโดเข้าไปในไส้ข้างใน
งั้นเราก็ตัดตรงกลางเหมือนเดิมทุกคนมา นี่ ไส้นมฮอกไกโด เขารักจริง เนี่ยทุกคนไส้ครีม หอม ข้างบนกลิ่นมันนมผงอะแต่ข้างในเป็นไส้ครีมนมแบบละมุนหวานหวานหวานนิดเดียวทุกคนมันไม่ได้แบบหวานแบบจัดๆนะมาต่อไป สามเมนูแปลกที่ไม่เคยกินที่ไหนที่แบบเป็นร้านครัวซอง อะไรกันดี อันนี้กันดีกว่า ข้างบนเป็นคุกกี้ขิงนะคะ แล้วข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบไส้คุกกี้ขิงที่เขาเอาไปบดอยู่ข้างในอันนี้คือแปลกเด้อ มา ไม่เคยกินคุกกี้ขิงนะชิมก่อน อร่อยนะไม่ได้กลิ่นขิงขนาดนั้นอ่ะไม่ใช่เป็นเหมือนแครกเกอร์ปกติ มาดูข้างในดีกว่า ถ้าให้จินตนาการมันก็ดูเป็นบดๆใช่ไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย นี่ครีม ไม่ใช่ที่นี่ให้ไส้เยอะจริง ไม่โอเคนะ เราว่าเนี้ยกินกับแบบพวกโกโก้ตอนเช้าอ่ะมันจะดีมากเลยเป็นโกโก้ร้อนอะไรเงี้ย คือความเป็นขิงอ่ะมันน่าทำให้เรา fresh ขึ้นนิดนึงอะ พิสตาชิโอ ราสเบอร์รี่ แยมราสเบอร์รี่สูตรนี้มาจากสเปนนะคะทุกคน นี่เขาผ่าตรงกลางมาแล้ว เขาน่าจะอยากให้เราดูไส้ เดี๋ยวเปิดดูดีกว่า เฮ้ย มันเข้ากันเหรอพิสตาชิโอกับราสเบอร์รี่อ่ะ ลองชิมนี้กัน อ๋อ คือพิสตาชิโอมันจะแบบว่า หวานๆมันๆของมันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวราสเบอร์รี่มันจะเปรี้ยวๆนี่ข้างบนเป็นพิสตาชิโอข้างล่างเป็นราสเบอร์รี่ เป็นชั้นอย่างนี้เลยอ๋อมือสั่นอ๋อหิว อย่างที่บอกหวานอมเปรี้ยวทุกคนไม่บอกไม่ถูกอะแต่ก็ควรลองนะเราว่ามันก็อร่อยในแบบของมันอะมาแต่ว่าทุกคนเราคอยอันนี้ วากิวทัฟเฟิล เงี้ยว
เนื้อวัวข้างในเป็นเนื้อวัวจากออสเตรเลียราคากิโลกรัมละ 1,700 บาท
เนื้อวากิวแพงมากวากิวนำเข้าเลยนะทุกคนกิโลกรัมละเท่าไหร่นะ 1,700 ของดีจริง หอมมาก ถ้าสมมติว่าใครมา Kispcafe นะคะแล้วยังคิดเมนูไม่ออกอ่ะก็คือสั่งเมนูตามนี้ได้เลยเขามีเครื่องดื่มด้วยนะคะทุกคนอันนี้โกโก้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ถ่ายรูปกันดีกว่า
การที่คาเฟ่อะมันมีโซนแบบเนี้ยมันดีมากเลยทุกคนเหมือนกับว่าเราอยากหาแบบจุดที่มันสงบสงบนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถมานั่งได้ที่นี่นะคะทุกคนแล้วก็รู้สึกแบบ สงบอะแบบหลังจากที่วุ่นวายมาทั้งเดือนทั้งปีมาอยู่ที่นี่ก็ มานั่งเสพสิ่งได้ทุกคน ดูได้ว่าของใครไปตามไปตาม
ไป วันนี้ก็หมดแค่นี้นะคะสำหรับ Kispcafe ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวคราวหน้าไปที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามกันนะบ๊ายบาย กางแขนทำไมก่อน ทางเดินก็กว้าง
กลัวร่วงไงกลัวร่วง